เมนูต่อไปนะครับผมจะทำของหวานแบบไทยๆนะครับขนมนางเล็ดนะฮะแต่วันนี้เราจะทำให้พิเศษกว่าเราจะทำเป็นนางเล็ดช็อกโกแลตนะครับซึ่งสำหรับข้าวเหนียวนะครับเวลาทุกครั้งที่ผมจะทำอาหารหรืออะไรก็ตามที่เมนูที่มีข้าวเหนียวจะเลือกข้าวเหนียวที่พันธุ์ดีๆนะครับอย่างที่ตัวนี้ที่ใช้ครับก็จะเป็น ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับซึ่งส่วนมากก็จะปลูกทางตอนเหนือนะครับแล้วก็จะมีความเหนียวนุ่มอร่อยครับเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับหลังจากแช่น้ำสักประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะ เนี่ยครับเอามาห่อด้วยผ้าขาวบางครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะนำไปนึ่งครับนึ่งใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณแค่ยี่สิบนาทีเนี่ย ข้าวเหนียวของเราก็นุ่มดีแล้วครับ ข้าวเหนียว ได้แล้วครับ เอาละครับในการทำนางเล็ดนะครับเราก็จะใช้ เนี่ยนะครับที่ตัดกลมๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักข้าวเหนียวออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอา ตัวพิมพ์วงกลมออกครับ แล้วก็นำไปตากนะครับจนข้าวเหนียวของเราเนี่ยแห้งสนิทประมาณสิบชั่วโมงครับข้าวเหนียวนะฮะ ถ้าเผื่อสมมติเราตากแห้งแล้วแล้วเรายังไม่ทอดเก็บไว้ได้นานทีเดียวเวลาที่เราทอดนะครับอุณหภูมิน้ำมันเนี่ยค่อนข้างสูงครับใส่ลงไปเลยครับ กรอบพองดีแล้วนะครับก็ตักขึ้นมาพักครับ และสำหรับช็อกโกแลตนะครับที่พลจะเอามาใช้แต่งหน้านางเล็ดของเรานะครับวันนี้พลจะใช้ทั้ง white chocolate compound นะครับแล้วก็ dark chocolate ครับหลายๆท่านนะครับก็จะไม่เข้าใจนะฮะว่าเอ๊ะช็อกโกแลตที่มีคำว่า compound ต่อด้านหลังเนี่ยนะครับลักษณะเด่นของเขาก็คือว่าใช้ง่ายครับอย่างเวลาที่เรานำไปละลายแล้วเนี่ยนะครับเราจะเอามาราดหน้าขนมหรืออะไรก็ตามนะครับเขาจะสามารถกลับมา แข็งเย็นตัวลงได้ที่อุณหภูมิห้องนะครับโดยที่ไม่ต้องนำไปแช่เย็นแต่อย่างใดเลยนะครับอันนี้นะครับวันนี้พลก็จะเอาช็อกโกแลต compound เนี่ยครับมาแต่งหน้านางเล็ดนะฮะให้มีรสช็อกโกแลตแล้วก็จะโรยด้วยถั่วอัลมอนด์สไลด์ด้วยครับซึ่งสำหรับช็อกโกแลต compound นะครับเนี่ยฮะใช้แค่ไหนเราก็ตัดแค่นั้นเลยนะครับแล้วเราก็เอาไปเก็บได้ครับส่วนที่เราจะเอาไปละลายนะครับเราก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆครับเพื่อการละลายเนี่ยครับจะง่ายขึ้นครับผม เอาละละแล้วพลก็เอาไปละลายง่ายๆในไมโครเวฟนะครับทำเช่นเดียวกันนะครับกับ white chocolate ครับ คนให้ช็อกโกแลตละลายดีครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็พักให้ช็อกโกแลตเย็นตัวลงที่อุณหภูมิห้องครับนี่แหละครับข้อดีของช็อกโกแลต compound ครับเพราะว่าเราทิ้งที่อุณหภูมิห้องเนี่ยครับทั้งหมดเย็นหมดแล้วนะครับอยู่ตัวหมดละเอาละครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เราสามารถพกพาออกไปข้างนอกได้แล้วก็สามารถบรรจุในกล่องน่ารักน่ารักนะครับและจะให้เป็นของขวัญก็ได้เช่นกันครับ หน้าตาแปลกจากที่เราคุ้นเคยนะครับแต่ก็มีรสชาติที่คุณจะต้องหลงรักอย่างแน่นอนและนี่ก็คือนางเล็ดช็อกโกแลตครับ